ทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจหรอกมีแต่น้ำใจที่เรามอบให้
มันมีคนโทรไปหาผมเว้ยคือเขาเป็นคนแบบเด็กโรงงานอะมาจากต่างจังหวัดมาทำงานเนี่ยแล้วแม่งแบบโคตรน่าหดหู่คือยังไม่ได้เป็นโควิดเป็นแค่สุ่มเสี่ยงแล้วก็กักตัวอยู่กับห้อง
อ่า เออ
แม่งซวยกว่านั้นเว้ยเจ้าของหอแม่งคิดว่าเป็นโควิดไล่ออกจากหอ
เออ คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกจะตายนะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องแป้งฝุ่นด้วยแล้วกันครับวันนี้ครับโอ้โห หายใจไม่ออก วันนี้เออ อ๋อใส่แมสเออเออเออไอ้เหี้ยมาอีกแล้วมาทุกคลิปเลยอ่ะช่วงนี้
ไม่มีงานทำ คน
<laughs> วันนี้ผมอยู่กับพี่เกาเหลาครับเขย่าพระแล้วผมแป้งฝุ่นครับวันนี้ไม่เห็นหน้านะเพราะว่าเราจะลงพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่คนกักตัวนะครับที่ไหนพี่
พระอินทร์พระอินทร์
พระอินทร์อยุธยาแล้ววันนี้เราทีมงานพี่เกาเหลาที่ได้รวบรวมทำบุญวันนี้มาแบบสาระนะพี่นะวันนี้มาแบบสาระจริงๆไม่ฮาไม่เอาตลกแต่ผมอยากจะลงพื้นที่ช่วยเหลือทุกคนจริงๆนี่ไงหล่อเลยสัตว์หล่อเลยเฮียหล่อเลยหล่อมากเลย น้ำทั้งหมดห้าร้อยแพ็ครวมไปถึงของแห้งนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
แห้ง
เอออาหารแห้งนะครับ
วันนี้เราจะแจกประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนนะ
เอ้ยจะแจกธรรมดามันก็ไม่ใช่เรา
เรา ไม่ใช่ปกติเวลาเราทำบุญใช่ป่ะเราไปยื่นให้กับมืออย่างเงี้ย
เออ เออ ถ้าน้ำท่วมถ้ามีน้ำท่วมเราก็ต้องยื่น
เราเราเราต้อง save เรา save ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เราต้อง save ตัวเอง
save ด้วย
save ทั้งผู้รับและผู้ให้นะครับ
เออ
เราจะเอาทำวิธีการแบบ
อืม
จะมีทีมงานนี่นะครับพยอมนะครับ
นี่เลยนี่นี่นี่ครับลุงเสริมนะครับนะน้ำส้มเกติมะบ้า
นี่ทีมงานนะครับ อันนี้เป็นขี้ข้าผมนะครับคอยดูแลเมียผมให้
อันนี้เป็นขี้ข้า
ขี้ข้าเด็กเลี้ยงลูกให้ผมไง
แล้วคุณล่ะลองขี้ข้า
เออเฮ้ย
อ่ะวันนี้ครับเราจะไปแจกแบบไหนเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยและบ้านไหนที่ให้เรามาแจกนะครับก็พยายามไม่ต้องออกมารับก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปโยนแล้วก็สาดให้หน้าบ้านนะครับนะฮะเทให้แล้วก็มากินกันผมจะเรียกจู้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 
คนไม่ใช่หมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย หยอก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 ไปวันนี้จะไปแจกกันกับทีมงานเรารักพยอมด้วยเอ๊แล้วพวกเรานะครับทีมงานเกาเหลาด้วยไป let's go โย่ไอ้เหี้ยร้อน แจกข้าวแจกน้ำเออแจกอ้าวเฮียรีบไปไหนวะ อ่า ต้องออกมานะจ๊ะ อ่า ต้องออกมานะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยแหเขาไอ้สัตว์
ถามมันร้อนไหมร้อนทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คนไทยอะเนาะตอนนี้ต้องช่วยกันเองแล้วหวังพึ่งใครไม่ได้เฮีย
นั่นดิ ไอ้สัตว์
เออ
โอ้ทำไมไม่ออกทีวะ
ดู
จริงๆนะมันให้ผมมาออกช่องมันนะทำไมไม่ให้ออก
นี่นี่ ไอ้เฮียช่องกูต้องเน้นแต่กูดิ
ไม่ออกแต่ละทีนะปิดหน้าปิดตาใส่ชุดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มึงคิดได้ยังไงวะไอ้เหี้ยเอากูมาออกแต่ไม่ให้กูเปิดเผยหน้ากูต้องตายกี่ชาติกูถึงจะมี เอฟ ซี
โอ้ย ชุดหนึ่งเลยครับ
เออมึงไปเอารถเขาออกมาทำไมมึงนี่มันดื้อจริงๆ
อีกชุดหนึ่ง มามา
ไอ้แป้ง
ใครอยู่ไหมครับ ใครอยู่ไหม
มันเป็นบ้านล้าง
ล้างก็ต้องสะอาดดิ เอาวางเลยนะ เอาเลยครับ ไอ้ต้องออกเลยนะ เฮ้ สามตัวสิบ
กางเกงในเขาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหายมึงนี่มันสนจริงๆตามนะครับห้าร้อยชุดนะครับเราจะเอาของมาให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดนะครับ
สาม
เป็นไงบ้างครับอาการดีไหมครับ
จะดีขึ้นแล้วนะ
นี่ครับอาการแย่นะครับเป็นโควิดท่านจะหนักนะครับดมยาดมหน่อย
ดีขึ้น อย่าดมใครเนี่ย น้ำนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะให้แป้งฝุ่นนะครับแจกเป็นเสียงประยุทธ์นะครับอ่าเอาไปมอบให้กับประชาชนด้วยครับ
เลี่ยงเลี่ยงดีกว่าเอาไม่เอา ไม่เอาเลี่ยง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 ไอ้เหี้ยเนี่ย ขอบคุณด้วยกันละกันครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ปิดพระแป้งฝุ่นร่วมบุญกันนะเออเห็นป่ะคุณปิดพระผมคุณก็ได้ร่วมบุญยอดเลย
อยากจะบอกนะครับทุกคนนะครับเราต้องยกความดีความชอบให้พวกแพทย์พวกหมอพวกพยาบาลเลยนะครับ
เออ
ให้พวกจิตอาสานะครับผมลองใส่ชุดแบบนี้นะครับโอ้โหเหี้ย
โอ้โห
โคตรร้อนเลยนะครับตอนนี้นะครับอยากจะบอกข้างในนะครับเปียกไปหมดนะครับถุงมือดิมีแต่น้ำนะเนี่ยแล้วเขาต้องใส่เป็นวันน่ะนึกสภาพแล้วกันนะครับ
แล้วใส่มากี่วันแล้วอ่ะ
ขนาดคนที่เหี้ยอย่างนี้ใส่ยังร้อนเลยนะครับ
ช่วยกันครับดูแลตัวเองครับกาดสูงเอาไว้
การสูงเป็นกินตั๊กแตนในสัตว์
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจหรอกมีแต่
น้ำใจที่เรามอบให้นะครับแต่ละหลังคาเรือน
จริงๆอ่ะที่เราทำมาแจกตรงนี้นะเพราะว่าอะไรไหมครับมันมีคนโทรไปหาผมเว้ยคือเขาเป็นคนแบบเด็กโรงงานอ่ะมาจากต่างจังหวัดมาทำงานเนี่ยแล้วแม่งแบบโคตรน่าหดหู่คือยังไม่ได้เป็นโควิดเป็นแค่สุ่มเสี่ยงแล้วก็กักตัวอยู่กับห้อง
อ่า เออ
แม่งซวยกว่านั้นเว้ยเจ้าของหอแม่งคิดว่าเป็นโควิดไล่ออกจากหอคือเขาแค่สุ่มเสี่ยงกักตัวสิบสี่วันนะครับยังไม่ชัดเจนว่าเป็นโควิดแต่เจ้าของหอนะครับให้ไล่ออกไปอยู่ที่อื่นห้ามเปิดห้องห้ามเปิดหน้าต่างห้ามซักผ้าห้ามลงมาเปิดประตูคีย์การ์ดและถามนะครับว่าเขาจะหากินยังไงอ่ะเขาไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้องนะคือแบบแม่งลำบากจริงๆนะครับ
เออ อืม เออ หดหู่อ่ะ
ใช่เราก็เลยต้องทำแบบเอาแบบอย่างเงี้ยคือแบบเอาข้าวสารอาหารแห้งนะครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ถึงได้ถึงสิบสี่วันนะครับแต่มันก็ได้ประทังไปมื้อนึงอ่ะ
ประเทศไทย มาถึงจุดนี้แล้วหรือไง ขอบคุณครับไปตอนนี้ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตส่งท้ายท้ายสุดนะครับวันนี้ขอบคุณคุณเกาเหลาขอบคุณทีมงานอาเจกขอบคุณทีมงานพี่ๆทุกทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในวันนี้วันนี้ไม่มีอะไรนอกจากแจกกับแจกนะครับเดี๋ยวเราจะแจกยิ่งกว่านี้นะครับอาจจะเก็บภาพให้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีดราม่านะครับบางคนบางท่านอาจจะไม่ป้องกันวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่วยกันกดไลค์กด subscribe คนที่ดูช่องแป้งฝุ่นวันนี้นะครับถือว่าได้บุญกันทุกๆคนนะครับได้ร่วมบุญกันทุกๆท่านนะครับคอนเทนต์หน้าเป็นคอนเทนต์อะไรหายใจไม่ออกเฮียเหนื่อยแต่ก็มีความสุขเห็นทุกคนได้ยิ้มได้เห็นทุกคนที่ลำบากในยามหลับยามหลับเพราะว่าไม่เปิดประตูให้เราเพราะยามนอนฟังเดอะช็อค เฮียบ้านคุณยามนอนฟังเดอะช็อคยามที่เราวิกฤตแบบนี้มีแต่คนไทยเท่านั้นนะครับที่จะหันมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะขอให้สู้มันต่อไปผมมีโอกาสจะไปช่วยคุณเองไปก่อนสวัสดีครับ